คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ สิบ อาหารทำลายหัวใจในร้านสะดวกซื้อครับ อันดับที่สิบครับนั่นคือข้าวครับฟังไม่ผิดครับข้าวนี่แหละครับบางคนเถียงบอกว่าเฮ้ยแต่ก่อนเนี่ยคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเรากินข้าวกันมาตั้งนานผมไม่เถียงครับนั่นคือแต่ก่อนเพราะว่าคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของเราอ่ะท่านกินข้าวกับอาหารธรรมชาติอยู่กับธรรมชาติเดินออกแรงโดนแสงแดดแบบนี้ครับสามารถทานได้แต่ในปัจจุบันของเราครับเรามักทานข้าวกับ processed food ต่างๆอาหารผ่านกระบวนการต่างๆนะครับแล้วเราก็นั่งนั่งนอนนอนออกกำลังกายก็น้อยแบบนี้ถ้าเราทานข้าวเข้าไปเยอะๆนะครับแล้วเราไม่ค่อยได้ออกกำลังกายไม่ได้ค่อยเคลื่อนไม่ค่อยได้เคลื่อนไหวร่างกายแบบนี้ครับข้าว ก็คือแป้งแป้งก็กลายเป็นน้ำตาลนะครับแล้วก็สะสมอยู่ในร่างกายของเรานั่นเองนะครับมาต่อกันที่อันดับที่เก้าครับนั่นก็คือขนมปังครับตัวขนมปังนี่ถือว่าอันตรายกว่าข้าวครับเพราะอะไรเพราะว่ามันผ่านกระบวนการต่างๆมาเยอะกว่าข้าวพอสมควรเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นขนมปังอะไรก็ตามอาจจะมีซาวโดที่สามารถพอทานได้บ้างแต่ขนมปังโดยทั่วไปเนี่ยเรามักจะทานกับอะไรครับไม่ว่าจะเป็นแยมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการช็อกโกแลตเอยนะครับหรือว่าเนยถั่วเนยถั่วจริงๆทานได้นะครับแต่ว่าเนยถั่วที่ขายตามร้านทั่วไปเนี่ยนะครับมักจะเป็นเนยถั่วผสมน้ำตาลแต่ถ้าเป็นเนยถั่วที่แบบปั่นสดนะครับปั่นจากถั่วเลยใส่เกลือดำนิดหนึ่งอย่างนี้ก็พอไหวนะครับมาต่อที่อันดับที่แปดครับนั่นคือแอลกอฮอล์ต่างๆนะครับโดยเฉพาะนะครับเบียร์นะครับเบียร์นี่ถือว่าอันตรายมากเลยคือมันจะเรียงกันอย่างนี้ครับถ้าเกิดเป็นพวกน้ำใสๆวอดก้าตากีล่าหรือว่าบรั่นดีพวกนี้เนี่ยนะครับยังมีน้ำตาลน้อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าดีนะครับแค่มันเลวน้อยกว่านะครับต่อมานะครับ ก็เป็นพวกไวน์นะครับไวน์เนี่ยก็ถือว่าน้ำตาลลดลงในระดับหนึ่งแล้วก็มาเบียร์ครับและสุดท้ายคือพวกที่มันผสมน้ำหวานต่างๆเนี่ยพวกแอลกอฮอล์ผสมน้ำหวานต่างๆอันนี้อันตรายสุดนะครับมาต่อกันที่อันดับที่เจ็ดครับพวก ultra processed food นะครับซีเรียลต่างๆนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปต่างๆนะครับระวังเลยนะครับผงชูรสเยอะมากๆนะครับแล้วก็ส่วนใหญ่ทำมาจากแป้งแล้วก็มีน้ำตาลผสมนะครับอันดับที่หกครับนั่นคือแฮมเบอร์เกอร์ครับในร้านสะดวกซื้อนะครับเดี๋ยวนี้ครับแฮมเบอร์เกอร์เอยแซนด์วิชเอยเยอะไปหมดนะครับที่เป็นปิ้งที่แบบเป็นแซนด์วิชพับๆเอยนะครับแฮมเบอร์เกอร์เราบอกอ๋อกินแฮมเบอร์เกอร์ปลาโทษทีเหอะครับแฮมเบอร์เกอร์ปลาเนี่ยนะครับเป็นเศษปลาครับชุบแป้งทอดน้ำมันร้อนๆมาใส่แฮมเบอร์เกอร์ทาครีมที่มีส่วนผสมของน้ำตาลเยอะๆผัก เอาตรงๆไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ ถือว่าไม่ดีเลยนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่ห้าครับ นั่นคือน้ำมันพืชครับ น้ำมันพืชมีโอเมก้าหกค่อนข้างสูง ส่วนโอเมก้าสามค่อนข้างต่ำ เมื่อไหร่ก็ตามที่สัดส่วนโอเมก้าหกสูงกว่าโอเมก้าสามมากๆ แบบนี้ไม่ดีต่อหัวใจนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วแนะนำนะครับ ถ้าให้เลือกน้ำมันนะครับ แนะนำเป็นสกัดเย็นน้ำมันมะกอก สกัดเย็นน้ำมันมะพร้าว สกัดเย็นน้ำมันอะโวคาโด หรือถ้าทอดไฟร้อนใช้น้ำมันหมูได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าให้ทานทุกวันนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่สี่ครับ นั่นคือของทอดทุกสิ่งเลยครับ ที่อยู่ในร้านสะดวกซื้อเดี๋ยวนี้เราจะเจอเนาะ ของทอดเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ มีทั้งแบบหีบห่อทอดเสร็จใส่ห่อไปอุ่นไมโครเวฟต่อ หรือว่าทอดปุ๊บมาตั้งให้เราทานเลย เดี๋ยวนี้มีเยอะมากๆเลย เพราะนั้นแล้วต้องระมัดระวังนะครับ เพราะส่วนใหญ่ทอดในน้ำมันพืชนะครับ ผ่านความร้อนสูง แล้วของที่มาทอดส่วนใหญ่เนี่ยมีส่วนผสมของแป้งและน้ำตาลสูง มาต่ออันดับที่สามครับ อันดับที่สามคือมาการีนหรือเนยเทียมนะครับ ตัวเนยเทียมเนี่ยก็คือเลวร้ายกว่าน้ำมันพืชอีกขั้นหนึ่ง เพราะเขาทำมาจากน้ำมันพืชที่ไม่ดีอยู่แล้ว มาผ่าน process อีกทีกลายเป็นมาการีนหรือเนยเทียมนะครับ ร่างกายเราไม่ชอบแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วบางคนชอบเอาไปทาขนมปังเนาะ แล้วโรยน้ำตาลเป็นไงครับ ฟินไปเลยครับ น้ำตาลสูงพุ่งกระฉูดฟ้าเลยนะครับ มาต่อกันที่อันดับที่สองครับ นั่นคือโดนัทครับ โดนัทนี่คือที่สุดแล้วนะครับ ของขนมหวานในนาทีนี้นะครับ <coughs> ในนาทีนี้นะครับ เพราะอะไรโดนัทนะครับหนึ่งคือแป้งนะครับสองคือต้องเอาไปทอดเนาะผ่านความร้อนสูง อันดับที่สามคือใช้น้ำมันพืช อันดับที่สี่มีน้ำตาลโรยหรือว่ามีช็อกโกแลตโรยนะครับ แล้วก็เป็น processed food มากๆนะครับ คือค่อนข้างที่จะอันตรายแบบสุดๆเลยนะครับ และข้อสุดท้ายครับที่น่ากลัวที่สุด นั่นก็คือน้ำตาลครับ น้ำตาลไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทรายขาว น้ำตาลทรายแดง น้ำตาลอะไรก็ตาม รวมไปถึงสารทดแทนความหวานด้วย ก็ถือว่าอันตรายครับ น้ำตาลปกติอันนี้อันตรายชัดเจนอยู่แล้วนะครับทำให้ร่างกายของเรามีภาวะดื้ออินซูลิน ส่วนสารทดแทนความหวานแบ่งเป็นสองอย่าง หนึ่งคือกระตุ้นอินซูลินกับไม่กระตุ้นอินซูลินนะครับ ถ้าเกิดกระตุ้นอินซูลินนี่ถือว่าไม่ดีเลยนะครับ ก็เป็นสารทดแทนความหวานที่ใส่ตามพวกน้ำอัดลมต่างๆ ที่บอก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อะไรทั้งหลาย พวกนี้จะค่อนข้างกระตุ้นอินซูลินทำให้เราดื้ออินซูลินแล้วเสี่ยงเป็นเบาหวานโดยไม่รู้ตัว เราคิดเรานึกว่าเราทานของศูนย์แคลอรี่แล้วมันจะดี แต่กลับกลายเป็นทำลายร่างกายทางอ้อมครับ แต่ส่วนน้ำตาลหรือว่าสารทดแทนความหวานที่ไม่กระตุ้นอินซูลิน เช่นหล่อฮังกล้วย อัลลูโลส หญ้าหวาน อะไรพวกนี้นะครับ คือนานๆทานครั้งก็โอเค แต่ทานบ่อยๆ ท่านจะติดหวานแล้วในที่สุดเนี่ยพอร่างกายติดหวานเราก็ไปทานอย่างอื่นหวาน วนเวียนครับ กลับมาทำให้เราติดหวานแล้วก็กลับไปทานน้ำตาลเหมือนเดิม ดังนั้น ลดหวานนะครับ ลดโรคชีวิตดี แน่นอนครับ และนี่คือ สิบ อาหารที่ทำลายหัวใจอันตรายแบบสุดๆ ถ้าท่านไม่รู้ครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่ง ขอบคุณครับ